อสมท phatthalung เสนอรายการ Ontour phatthalung โดยวาทิตปานวานนักศึกษาฝึกประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าในรายการ Ontour phatthalung ครับอยู่กับวาทิตปานวานนักศึกษาฝึกประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับแล้วก็อยู่ในช่วงต้นรายการเนี่ย EP 1 EP แรกเปิดรายการกันมานะครับก็คือเริ่มกันแต่เรื่องสายมูนะครับพาไป on tour ในเรื่องสายมูก่อนเลยในจังหวัด phatthalung นะครับนะเทแรกเนี่ยวันนี้นะมาฝากกัน3เทด้วยกันเทแรกเนี่ยไม่อยากให้พลาดนะครับแนะนำเป็นวัดเข้าออนั่นเองนะครับวัดเข้าออเนี่ยตั้งอยู่ที่หมู่ที่3ตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัด phatthalung นั่นเองครับผมเพราะว่าวัดเข้าออเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ลำดับต้นๆของในจังหวัด phatthalung เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเปลี่ยนหลวงพ่อปลิกนะครับนะเทว่าปลิกเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีเนี่ยนะครับหรือว่าประเพณีหรือว่าก็วัฒนธรรมหลายๆอย่างเทว่าวัดเข้าออได้ทำมาเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือ มีพิธีรับศิษย์นะครับนะหรือว่า กินข้าวเหนียวดำแล้วก็พิธีอาบน้ำแช่น้ำว่านนะครับนะ3 วัน 3 คืนแล้วก็ในการแช่น้ำว่านเนี่ยคือจะบอกว่าถ้าว่าใครที่มีความประสงค์อยากไปแช่น้ำว่านสมุนไพรเนี่ยก็คือร้อยว่าชนิดนะครับอยู่ในอ่างนั่นแหละลงไปในอ่าง3 วัน 3 คืนนะครับแล้วก็สุขภาพเนี่ยเขาว่าแข็งแรงแล้วก็จะอายุยืนยาวนะครับนะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยเนี่ย ปีนึงเนี่ยรับแขกจำนวน12คนนะครับใครแต่ว่าจะเป็นผู้โชคดีเนี่ยบางคนเนี่ยก็ต้องจองข้ามปีกันไปเลยนะครับส่วนใครแต่ว่าอยากจะเข้าไปจองคิวหรือว่ามีความประสงค์แต่ว่าจะเข้าไป กราบสักการะต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ที่วัดข้ออแล้วก็ในส่วนของการกินข้าวเหนียวดำเนี่ยแม่หุงข้าวเหนียวดำเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับข้าวเหนียวดำที่อื่นนะครับเพราะว่าการหุงข้าวเหนียวดำที่นี่เนี่ยเป็นการหุงข้าวเหนียวดำแบบปลุกเสกมนต์คาถาต่างๆนะครับนาจะหลายมนต์คาถาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไม้ฟืนเรือเป็นหม้อเป็นข้าวสารทุกสิ่งทุกอย่างน้ำต่างๆที่เอามาทำเนี่ยก็ต้องใช้เวทมนต์ปลุกเสกทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลอันนี้คือจะเป็นความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาส่วนบุคคลใครแต่ว่าอยากมีสิริมงคลในชีวิตนะครับถ้าว่าศรัทธาก็ลองแวะเวียนเข้าไปเล่นะครับนะแล้วก็การรับสิทธิ์เนี่ยก็คือเวียนเข้าไปได้เลยนะครับแกจะรับอยู่ตลอดนั่นเองนะครับอย่าลืมว่าโยเทอำเภอควนขนุนจังหวัด phatthalung บ้านเรานั่นเองครับผมต่อมาเนี่ยก็คือเป็นหมอดูเทวาหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยินชื่อเสียงของหมอดู phatthalung แต่เล่ดวงกับใบไม้นะครับนะเพราะว่าดังมากๆใน TikTok นะครับคนเนี่ยเดินทางมาจากกรุงเทพจากภาคเอินนะครับเทมาแล่ดวงให้กับไฮหมอเกเรไฮเนี่ยนะครับส่วนเตตังเนี่ยใครแต่ว่าอยากไปก็ ปัก GPS ไปเลยนะครับ ปักไปที่โรงเรียนบ้านไส้ออยนะครับนะแล้วก็ถ้าว่าไปถึงโรงเรียนแล้วก็สามารถถามชาวบ้านแถวนั้นได้เลยนะครับ ใครแต่ว่าอยากจะไปแลหมอดูเนี่ยส่วนหมอดูเขาจะเปิดทำการนะครับ ทุกวันอังคารวันพฤหัส แล้วก็วันเสาร์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะไม่เล่ดวงในวันที่ตรงกับวันพระนะครับนะแกก็จะเริ่มเล่ดวงคิวแรกเนี่ยตั้งแต่ตี 5หัวรุ่งนะครับ เป็นต้นไปเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไม่มีการจองคิวหรือว่าออนไลน์หรือว่าโทรแจ้งอะไรไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครแต่ว่าอยากเล่เนี่ยก็คือเข้าไปที่บ้านของแกได้เลยนะครับ โดยตัวเองตามวันที่แกเปิดนะครับนะ แล้วก็ในการแล่เนี่ยก็จะใช้ใบไม้ให้เด็ดใบไม้มาหนึ่งใบ แล้วก็แล่คู่กับลายนิ้วมือของเรานะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักเรื่องดวงชะตา หน้าที่การงานต่างๆ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะศรัทธาหรือว่าใครอยากเป็นสายดูดวงเนี่ยต้องไม่พลาดเลยเพราะเป็นอีกหนึ่งเทที่ได้ความการันตีจากหลายๆคนแล้วว่าแมนมากๆนะครับนะ แล้วก็ Ontour ไปเทสุดท้ายกับผม PHATTHALUNG Ontour พาไปเทอำเภอเขาชัยสนก็คือบ่อน้ำร้อนเขาชัยสนนะครับเป็นบ่อน้ำร้อนเทศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งเทนะครับเป็นบ่อน้ำร้อนที่เกิดจากธรรมชาติ แล้วก็ มีเขาเรียกว่า หลายๆคนประชาชนทั่วไปนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเดินทางเพื่อไปใช้เหรียญในการขอพรนะครับ และก็ เขาว่าถ้าว่าขอพรแล้วโยนเหรียญลงไปในบ่อน้ำร้อนเนี่ยแล้วก็ในบ่อเนี่ยมันก็จะมีเป็นหินเนี่ยเป็นเนินขึ้นมาสูงๆถ้าว่าคนใดใครแต่ว่าโยนเหรียญเนี่ยไปที่หินนั้นได้แต่เป็นเนินขึ้นมาในสิ่งที่เราขอเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะครับ เดินทางไปได้ครับผมที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัด PHATTHALUNG ครับแล้วก็ฝั่งที่เป็นบ่อน้ำโบราณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับจะอยู่ฝั่งทางวัดนะครับนะใครแต่ว่าอยากเวียนข้าวทางวัดเนี่ยก็ได้กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ได้อาบน้ำร้อนแบบตักเลยนะครับแล้วก็เขาเชื่อกันว่าคนที่เจ็บไข้ไม่บายเนี่ยเป็นไข้เป็นอะไรเนี่ยก็เอาน้ำมาอาบหรือมารดหรือว่าใครจะเป็นแผลเนี่ยเอาน้ำไปรดแผลนะครับนะแล้วก็จะหายแล้วก็เป็นเทอีกหนึ่งเทที่มา PHATTHALUNG แล้วเนี่ยยาวาทิตอยากจะให้ลองไปเที่ยวเล่นะครับรับรองว่าทางสามเทที่บอกมาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ครับผมก่อนที่เราจะปิดรายการแล้วก็จบรายการนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของท้ายรายการแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีคำคมท้ายรายการเนี่ยมาสอนใจคุณผู้ฟังนะครับนะเขาว่าผู้ที่อยู่รอดเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งและก็แข็งแรงที่สุด หรือว่าฉลาดที่สุดนะครับ แต่ว่าคนที่จะอยู่รอดเนี่ยคือคนที่ปรับตัวได้ดีที่สุดในทุกๆสถานการณ์และก็การเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ พันพือก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า EP หน้า Ontour phatthalung เนี่ยจะพาคุณผู้ฟังทั้งมอสทั้งเพจเนี่ยนะครับไปรู้จักกับที่ไหนในจังหวัด PHATTHALUNG หรือว่าจะนำเสนอเรื่องอะไรใน EP หน้ายังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา 17:10 น.จนถึง 17:20 น.สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ